สวัสดีค่ะ ลดานานาพันธุ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราได้สุขสมใจปองนะคะ มาสองกระถางค่ะ สวยๆนะคะ แต่ว่าสำรวจน้องแล้วดูข้างในน้องก่อน คือดินน้องโบหายไปไหนเลยไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ ด้วยความที่บ้านเลี้ยงไก่นั่นแหละ แล้วก็รากน้องก็ฟูนะคะ ดินเหลือน้อยแล้ว ต้นน้องลงไปอยู่ค่อนๆใต้กระถางเลย แล้วนี่ก็โทรมเหมือนกันค่ะ เราจะมาดูกันว่าจากโทรมๆอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนให้เขาสวยได้ยังไงนะคะ คือจากการที่พี่สำรวจน้องแล้วค่ะ พี่คิดว่า พี่ก็คงจะเปลี่ยนดินเขานั่นแหละทุกคน เปลี่ยนดินเก่าออกนะคะ ในกระถางเก่าออก เติมดินใหม่ลงไป ดินผสมสูตรที่เราผสมไว้ในช่องเนี่ยค่ะ ที่ที่พี่ทำคลิปไว้ให้ดูแล้วเนาะ โอเค มาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นแรกพี่ก็จะเขี่ยดินเก่าออกก่อน สำรวจน้องก่อนว่าควรจะทำยังไงกับน้องนะคะ อันนี้คือพี่จะเปลี่ยนกระถางเลย กระถาง ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไปสักนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนหนึ่งส่วนสามของกระถางนะคะ อุ๊บ อืม เสร็จแล้ว เราก็จะคว่ำกระถางน้องเลยค่ะ ด้วยความที่น้องเป็นอย่างนี้นะทุกคน ไม่สวยแล้วเนาะ เราก็จะคว่ำแบบนี้ เอามือ เอามือของเรา ว่าอยู่อย่างนี้นะคะ สองนิ้วเนาะ เพราะว่าจะได้ต้นน้องเขาจะได้ไม่หัก แล้วก็คว่ำโอเค ก็ได้น้องออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะใส่ลงไปอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะเติมดินใหม่ลงไปนะคะ เพื่อนๆ คือน้องเขาก็เริ่มแตกตาแล้วแหละ เริ่มมีหน่อแล้ว ใส่ดินใหม่ลงไปเลยนะคะโอเค หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำน้องนะคะทุกคน ให้เขาโตกว่านี้ก่อน แล้วเราค่อยมาจัดการชำแยกเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนให้เขาโตก่อนนะคะ อ่า แล้วเรามาดูกระถางถัดไปว่าพี่จะทำยังไงกับน้องเขาเนาะ กระถางนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปวางไว้แล้วก็รอรดน้ำพร้อมกระถางใหญ่เลยนะคะ โอเค เสร็จไปหนึ่ง ต้นนี้มา ดูต้นนี้ซิว่าเราจะทำยังไงกับเขา ต้นนี้คือ พี่จะตัด ยอดออกมาชำนะคะ ชำยอดคือพี่จะไม่ชำในน้ำเหมือนคราวก่อนที่เคยทำให้ดูเนาะ อ่ารอบนี้พี่จะชำในกระถางเลย คือปลูกเขาลงในกระถางเลยค่ะ ชำยอดชำท่อนพันธุ์แล้วก็ ตอที่ยังเหลืออยู่อ่ะ พี่ก็จะเปลี่ยนดินลงไปนะคะ เปลี่ยนดินเขาเนาะ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมา แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงด้วยดินที่เราเปลี่ยนใหม่ให้ เพราะว่าดินเนี้ยเป็นดินผสมเอ่อ พี่ผสมปุ๋ยคอกเข้าไปแล้วด้วยค่ะเพื่อนๆ อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยเนาะ เนาะพี่ก็จะดูว่า พี่จะตัดน้องเขาถึงนี่เลยนะคะทุกคน โอเค อันนี้คือ ต้นที่ตัดออกมาแล้วเนาะ ส่วนนี้คือตอเขาที่เหลืออยู่ในกระถางนะคะ ตอในกระถางเนี้ยพี่จะเปลี่ยนดินนะ แล้วก็กลบดินเขาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ ส่วนต้นเนี้ย พี่ก็จะดึง ดึงใบล่างออกนะคะ ดึงใบล่างออกเลย แกะใบล่างเขาออกเลยนะคะ นี่ แกะออกเลย ค่ะ แกะให้เขาเหลือข้างบนสักหนึ่งสองสามสี่ ห้า ให้เขาเหลือสักห้าใบก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ใบที่หกเอาออกไปเลยเนาะ นี่ โอเค น้องก็จะเหลืออย่างนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าใบเนาะ แล้วก็ข้างล่าง พี่จะตัดอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าท่อนนี้พี่จะชำอีกรอบนึง แล้วพี่ก็จะชำยอดเขาอีกทีนึงนะคะ จริงๆอ่ะ พี่อาจจะให้เหลือแค่สี่ใบด้วย ไม่ใช่ไม่ถึงห้านะ อ่า พี่จะตัดท่อนเขาตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่จะตัดตรงนี้ก็ไม่โอ ตัดตรงนี้นะคะ โอเค เราก็จะได้ท่อนหนึ่ง แล้วก็อีกท่อนหนึ่งนะคะ แล้วกันดึงใบเขาออกอีกใบหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ เขาน้องเขาจะเหลือแค่ยอดสี่ใบนะคะ มาดูกันว่าพี่จะทำยังไงกับน้องเขาเนาะ อืม แล้วก็ใส่ ดินผสมของเรา ดินนิดนึง แหวกรูให้น้องหน่อย เราจะชำท่อนเล็กนี้ก่อนนะคะ ในกระถางเล็กนี้เนาะ เพราะว่า เขาท่อนเล็กอะค่ะ ก็เลยไม่เลือกที่จะชำกระถางใหญ่ ชำให้น้องเขาติดก่อน เกิดรากก่อน แล้วพี่ถึงจะเอาเขาไปลงกระถางใหญ่อีกทีนึงนะคะ อันนี้คือสุขสมใจปองอ่ะวิธีชำ ก็เหมือนเหมือนกันกับอโกนีมาตัวอื่นนะคะ เพื่อนๆ ก็คือทำไม่ยากค่ะ คือแค่เราเข้าใจว่าเออน้องเขาต้องการความชื้น แล้วก็มีที่ให้ยึดเกาะให้รากเขางอกได้ค่ะ อันนี้คือเตรียมตัวรดน้ำนะคะ นี่คือเสร็จแล้วเนาะสำหรับท่อนพันธุ์ แล้วก็ วางไว้ตรงนี้ มาดูว่า เจ้านี่เราจะทำยังไง เจ้านี่เราก็จะเติมดินลงไป เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เติมดินเนาะ เสร็จแล้วเราก็คว่ำกระถางเขา คว่ำกระถางนะ โอเค ดูรากเขา อันนี้คือรากของน้องนะคะ รากเนี้ยจะแข็งแรงมากพอที่จะเสริมให้ น้องที่อยู่ตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาใหม่ได้ เราก็วางเขาลงไปเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมดินนะคะ เติมดินกลบ กลบน้องเขาเลย ให้เหลือโผล่นิดนึงนะคะ แล้วก็กดกด คือเวลารดน้ำอ่ะน้องเขาจะโผล่ขึ้นมาเองแหละทุกคน ถึงเราจะกลบดินเขายังไงอ่ะ ถ้าเวลาที่เรารดน้ำนะ น้องที่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็จะโผล่ของเขาขึ้นมาเองค่ะ อ่ะ เราก็กลบดินที่รากเขาเนาะ ก็เหลือท่อนชำไว้ อันนี้คือเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รอรดน้ำเหมือนกันนะคะ อันนี้ โอเค และก็ตัวต่อไปคือยอดพันธุ์ของเรานั่นเองนะคะ ทำยังไงมาดูกัน ยอดพันธุ์ของเราก็เติมดินเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วสำหรับยอดพันธุ์พี่จะรดน้ำเขาก่อนเนาะ รดน้ำให้น้องเขาก่อนนะคะ เพื่อให้เขาเปียก รดน้ำลงไป แค่นี้ก็ เสร็จแล้ว เราก็เอาท่อนพันธุ์ของเราลงค่ะ นิ้วเจาะไปหน่อยนึง ให้เป็นรู แล้วก็เสียบลงไป เราก็จะกดน้องนะคะ คือให้น้องเขาเหลือยอดประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกดให้ดู หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็วางไว้ในที่ร่มแดดรำไร แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ ไม่ได้ยากเนาะ อันนี้คือวิธีชำหรือว่าขยายพันธุ์ของเขานะคะ พี่ก็จะได้หนึ่งต้น ได้ต้นนี้ สองต้นนี้ค่ะ นี่คือต้นตอเขาเนาะ อันนี้ก่อน จุ๊บ เห็นไหม จากต้นน้องต้นเดียว พี่ก็จะได้สามแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยง่ายๆเนาะ เดี๋ยวพี่รดน้ำให้ดูกัน นี่ รดน้ำเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางน้องเขาไว้ในที่ร่มแดดรำไร โอเค เป็นอันเสร็จนะและสำหรับผู้ที่กังวลว่าวิธีการที่พี่บอกได้ผลจริงหรือเปล่า อันนี้พี่เอามายืนยันให้ดูนะคะ อันนี้คืออโกนิมาแสงเงินแสงทองนะคะ กระถางที่พี่ทำไปแล้วเนาะ เมื่อประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปีนี้ค่ะทุกคน ผ่านไปแล้วประมาณ สาม อาทิตย์นะคะ จะเห็นว่าตอที่เราตัดออกนะคะ ที่ตัดออกแล้วก็เติมดินเนาะ น้องเขากำลังแตกค่ะ เห็นไหม ขาวๆเนี่ยคือน้องเขากำลังแตกเลยนะคะ เขาจะแตกพุ่มใหม่ขึ้นมาให้เราค่ะ และส่วนยอดพันธุ์ที่ชำนะคะ ชำลงกับดินเลยเนาะ อันนี้คือยอดพันธุ์ที่ชำน้องเขานะคะ ชำลงดินเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์ที่เราตัดออกจากต้นน้องเขาเนาะ เนี่ยค่ะ ท่อนพันธุ์นะ กำลังจะแตกเหมือนกันค่ะ เริ่มมีตุ่มตาสีขาวขึ้นมาให้เราเห็นแล้ว เห็นไหมคะ นี่ก็อีกท่อนหนึ่ง กำลังมีตุ่มสีขาวๆเนี่ยค่ะ ตุ่มนี้คือน้องเขาจะแตกออกมาเป็นยอดนะทุกคน ค่ะ ไม่ได้ยากใช่ไหมคะสำหรับการชำอโกนิมาเนาะ อันนี้เขาก็ตระกูลเดียวกันเลย อันนี้ตระกูลอโกนิมาแสงเงินแสงทองนะคะ ส่วนที่พี่ชำให้ดูเมื่อกี้เขาก็เป็นอโกนิมาเหมือนกัน อโกนิมาสุขสมใจปองเนาะ ใบแดงสวยๆ หลังจากที่ผ่านไปสักสามอาทิตย์หรือเกือบเดือนเนี่ยค่ะ เราก็จะได้น้องเขาประมาณนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้คือวิธีการชำแบบกับดินเลยนะคะ